สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเก่งขอนแก่นวัตถุมงคลหลวงพ่อไฉนครับ วันนี้ก็มีวัตถุมงคลมานำเสนอกับสมาชิกในช่องของเรานะครับ ก็ก่อนอื่นเลยก็ขอกราบสวัสดีทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็ ท่านอยู่ในช่องของ เก่งขอนแก่นนะครับ วัตถุมงคลหลวงพ่อไฉน เบอร์โทรศัพท์เส้นทางการติดต่อนะครับ แล้วก็ ไลน์ ไอ ดี นะครับ นี่คือ ไลน์ คุณสามารถเพิ่มเพื่อนได้หมดเลยนะครับ ทั้ง เบอร์โทรศัพท์และ ไลน์ คือเพิ่มได้หมดเลยนะครับ ส่วนลูกค้าท่านไหนที่ไม่สะดวกหรือเก่งโซเชียลก็โทรนะครับ ใช้โทร บริการโทรนะครับ ก็ติดต่อเราง่ายนะครับ ส่วนวัตถุมงคลชิ้นไหนที่ท่านสนใจนะครับ มีบริการเก็บเงินปลายทางด้วยนะครับ ขอให้ท่านสนใจแต่ว่ามี ค่าบริการปลายทางคือบวกเพิ่ม ห้าสิบ บาทนะครับ เพราะว่าเป็นค่า ซี โอ ดี ของบริษัทขนส่ง นี่คือเบอร์เลขที่บัญชีธนาคารและชื่อจริงนามสกุลจริงนะครับ ก็ติดต่อกับเราได้เลยทางนี้นะครับ เดี๋ยวเรามารับชมวัตถุมงคลกันเนาะ วันนี้ตรงกับวันที่เก้านะครับ วันอังคารที่เก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เนาะ ใกล้สงกรานต์และปีใหม่ไทยก็ ขอสวัสดีทุกท่านนะครับ ขอให้มีความสุขสุขภาพแข็งแรงนะครับ ก็ ก็ยังมีนะครับ มีเสือบิน เป็นเสือบินหนึ่งนะครับ เพื่อนๆ เสือบินหนึ่ง เสือบินหนึ่งนี่ก็สร้างตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นี่คือเลี่ยมพร้อมใช้นะครับ เป็นรุ่นยอดนิยมนะครับ เพราะว่าเป็นรุ่นหนึ่งนะครับ รุ่นสองก็มีนะครับ รุ่นสอง แต่รุ่นสองเนี่ยเป็นเนื้อ ทองฝาบาท หรือเนื้อปอกลูกปืน องค์จะเล็กกว่า สักนิดนึงนะครับ องค์นี้สร้างปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะครับ ดูความคมชัด เหรียญอยู่ในสภาพสวยนะครับ สวยงาม อ่า เสือบินก็คือชนะอุปสรรค นะครับ ง่ายดาย เพราะว่าวัตถุมงคลนี้เป็นวัตถุมงคลของหลวงพ่อไฉนนะครับ ท่านเป็นผู้ปลูกเสกทุกรายการนะครับ นี่คือหลวงพ่อไฉนนะครับ รับประกันให้แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเพื่อนๆ แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นี่ครับ เบอร์โทรก็จะมีอยู่ด้านนี้เนาะ มีเบอร์โทรไว้ให้ เบอร์โทรศัพท์นะครับ อย่างวัตถุมงคลก็มีอีกนะครับ หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นเหรียญจอบ อ่า เหรียญหล่อจอบที่ออกมาล่าสุดนี่เลยนะครับ อันนี้คือเพิ่งออกล่าสุดก็คือปีหกเจ็ด สวยงามครับ ท่านไหนที่สนใจเก็บเนี่ยรุ่นแบบนี้นะครับ สวยงาม มีเนื้อทองแดงและเนื้อ ทองฝาบาท อ่า ทองฝาบาท หรือท่านไหนที่อยากได้เนื้อเงินก็ทักเข้ามาได้นะครับ เนื้อเงินก็มีเนาะ เผื่อบางท่านมีกำลังทรัพย์ หรืออยากเก็บเนื้อเงิน บางท่านอยากเก็บเนื้อเงินก็นี่เลยนะครับ เก็บได้เลย ฝากติดตามไลฟ์สดของเราด้วยนะครับจะมีทุกๆประมาณช่วง สองเวลานะครับประมาณเที่ยงวันครับประมาณสองทุ่มโดยประมาณนะครับโดยประมาณ ก็จะมีมาเผื่อท่านไหนมาปิดในไลฟ์สดนะครับก็พูดคุยกันได้สอบถามกันได้นะครับ อ่าอย่างเหรียญก็จะมีตั้งแต่พวก อ่าหลัก หลักร้อยขึ้นไปนะครับมีหลักร้อยหลักพัน หลักหลายๆพันนะครับหลายๆพันก็จะเป็นพวกเนื้อเงินนะครับเพื่อนๆสมิงเพชรกับ หรือนินจานะครับแบบนี้ นี่คือเนื้อทองแดงนะครับเผื่อท่านไหนสนใจหรือมองหาอยู่ นะครับ อันนี้คือพร้อมงานเลี่ยมเรียบร้อยนะครับ อ่าพร้อมงานเลี่ยมเรียบร้อย อ่า สามารถขึ้นคอได้นะครับเป็นของขวัญให้ตัวเองช่วงปีใหม่นะครับ แล้วก็มีเหรียญเสมาเสือมตะเข้ามานะครับนี่เข้ามา <laughs> จำนวนไม่เยอะนะครับเป็นซีลเดิมกล่องเดิมนะครับซีลเดิมกล่องเดิม สภาพที่สวยวิ้งสวยวิ้งวิ้งนะครับ นี่ เก็บเสมาเหรียญหล่อเนื้อหล่อรูปหล่อนะครับเหรียญพวกนี้จะเป็นเหรียญยอดนิยมต่อไปแน่นอน นี่คือรับประกันแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผิวสวยนะครับนี่อยู่ในซีลเดิม อยู่ในซีลเดิมสภาพซีลเดิมเก็บผิวไว้นะครับแล้วก็มีกล่องเดิมให้ด้วยนะครับช่วงนี้ท่านไหนที่ปิดกับทางเราหรือบูชาทางเราเราจะมีของแถมให้ด้วยนะครับเป็นจีวรนะครับ จีวรพร้อมด้ายสายสิญจน์ของหลวงพ่อไฉนนะครับพันไว้ แจกให้กับผู้ที่บูชานะครับอ่า สมิงยางตันอย่างนี้พวกยางตันนะครับ ยางตัน ยางตันเป็นเนื้อทองแดงรมดำนะครับเนื้อทองแดงรมดำ สวัสดีทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับผมท่านไหนที่เข้ามาใหม่ก็ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับ กดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็ลองดูวิดีโอหลายๆวิดีโอแล้วก็สอบถามเข้ามาได้นะครับเพราะว่าวัตถุมงคลของพ่อก็ มีรุ่นหลายๆรุ่นนะเผื่อท่านไหนอยากอยากได้เสือหัวขาดตัวที่หกเอ้ยอย่างนี้ตัวที่หก ตัวที่หกอ่าอันนี้คือคู่พยัคฆ์คู่ตัวที่หกกับตัวที่ห้านะครับ แล้วข้างหลังเป็นยันตะกร้อซึ่งรุ่นแรกที่หลวงพ่อสร้างเนี่ยก็ราคาหลักหลายๆพันแล้วเนาะครึ่งหมื่น ราคาก็สูงขึ้นไปแล้วนะ ส่วนเนื้อเงินที่ท่านอยากได้หรือท่านไหนอยากได้ก็ทักเข้ามานะครับมีเนื้อเงินทั้ง เนี่ยครับที่พอจะเห็นเนาะมีเม็ดแตงรูปหล่อเหรียญหล่อจอบปู่เจ้านะครับ เพชรกับนินจานะครับนินจา แล้วก็มีอ่าอีกหลายๆรุ่นพวกกำลาบป่า ก็จะพยายามหาวัตถุมงคลที่ลึกๆหน่อยนะ อ่าที่ว่าเล่นหากันประมาณเป็นหมื่นนะจะพยายามจะนำเข้ามาซึ่งมีลูกค้าถามหานะครับผมมีลูกค้าหลายๆท่านลองติดตามในไลฟ์ดูนะครับตอนช่วงเที่ยงครับเที่ยงวันเผื่อท่านไหนทันเที่ยงวันหรือสองทุ่ม ก็ยินดีต้อนรับทุกท่านเลยนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้ประมาณนี้นะครับ ถ้าอยากได้ชิ้นไหนสอบถามเข้ามานะครับ ไม่ว่าจะเป็นทองแดงเจ็ดกษัตริย์นาคราชนะครับ ทองแดงเจ็ดกษัตริย์นาคราช หรือสมิงพยนต์ สมิงพยนต์นี่ก็ผูกวิชาไว้นะครับ เอาไว้ปกป้องบ้านเรือนป้องกันไม่ให้ภูตผีสัมภเวสีหรือสิ่งอัปมงคลเข้ามาในบริเวณบ้านนะครับ นี่ท่านเด่นเรื่องนี้เลยนะครับ ไม่ให้เข้ามาก้ำกายนะครับ ปกป้องเจ้าของนะครับ ปกป้องเจ้าของ แล้วก็อีกหลากหลายเลยรุ่น ก็สอบถามเข้ามานะครับ ตามเบอร์โทรศัพท์เบื้องต้นนี้นะครับ เบอร์โทรศัพท์ ไอ ดี นะครับ นี่ โทรติดต่อเข้ามา วันนี้ก็ประมาณนี้พอแค่นี้นะครับ ฝากติดตามในไลฟ์สดด้วยนะครับ ประมาณช่วงเที่ยงวัน เที่ยงวันโดยประมาณนะครับ อาจจะมีเลทนิดหน่อยกับช่วงสองทุ่มนะครับ ก็ฝากกดติดตาม กดติดตามไว้ กดกระดิ่งไว้ครับ จะได้แจ้งเตือนเนาะ เผื่อแบบท่านพร้อมหรืออยากได้ตอนนั้นตอนนี้ก็ว่ากัน วันนี้พอแค่นี้ก่อนนะครับ ขอให้ทุกท่านเฮงๆ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ เอ็นเอ